นี่คือ Lockheed SR-71 Blackbird เครื่องบินสอดแนมที่เร็วที่สุดในโลก มันถูกสร้างโดย Skunk Works ของ Lockheed มันบินได้เร็วกว่ามัคสามและสูงถึง แปดหมื่นห้าพัน ฟุต สูงจนเครื่องบินรบยุคนั้นยิงไม่ถึง ลำตัวทำจากไทเทเนียมเกือบทั้งหมด เคลือบสีดำเพื่อกระจายความร้อน แถมยังลดการสะท้อนเรดาร์อีกด้วย ขุมพลังคือ Pratt and Whitney เจ ห้าสิบแปด คู่ ใช้เชื้อเพลิงพิเศษ
เจ พี เซเว่น
ที่ติดไฟยาก ต้องจุดด้วยสารไตรเอทิลโบเรน ฟังดูเหมือนสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เลยใช่ไหมครับ แล้วอาวุธล่ะ ไม่มีครับ เพราะความเร็วคือเกราะป้องกันที่แท้จริง มันถูกสร้างขึ้นเพียง สามสิบสอง ลำ วันนี้ทุกลำปลดประจำการแล้ว เหลือไว้ในพิพิธภัณฑ์ทั่วอเมริกา sr71 Blackbird คือสัญลักษณ์แห่งความเร็ว ความลับ และสุดยอดวิศวกรรมที่โลกยังพูดถึงจนวันนี้ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวและสาระน่ารู้แบบนี้ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ